รูปแบบของปราสาทขอมที่สมบูรณ์ประกอบด้วยกำแพงล้อมรอบศาสนสถานทั้ง4ด้าน กลางกำแพงมีซุ้มประตูทางเข้าทุกด้านเรียกว่าโคปุระ ถัดเข้าไปเป็นสระน้ำ จนถึงระเบียงคดคือกำแพงชั้นในที่ล้อมรอบปราสาทประธานและมีโคปุระ4ด้านเช่นกัน ด้านหน้าปราสาทประธานอาจมีอาคารเก็บรักษาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าบรรณาลัย บางแห่งจะมีทางดำเนินประดับด้วยเสาตั้งเป็นแนวตลอดทางเดินเรียกว่าเสานางเรียงหรือเสานางจรัญ มีสะพานนาคราชผังเป็นรูปกากบาทราวสะพานเป็นลำตัวของพญานาคห้าเศียรหันหน้าออกแผ่พังพานทั้งสี่ทิศ เปรียบเป็นทางเดินเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ หากปราสาทตั้งอยู่บนภูเขาจะเป็นขั้นบันไดทอดขึ้นสู่บริเวณที่ตั้งของปราสาทประธาน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย